กลับมาติดตามข่าวเช้า NBT News กันต่อคุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบว่านายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนแม้ว่าจะพูดเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจนะ
ครับ อืม
แต่ต้องมีเรื่องของยาเสพติดที่พ่วงเข้าไปด้วย
ใช่แล้วเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนอกจากดูแลเรื่องของการปราบปรามแล้วดูไปถึงเรื่องของชีวิตการทำงานของเจ้าหน้าที่เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือยุทโธปกรณ์ต่างๆท่านดูครบรอบด้านเลยนะครับ
ครับ เพราะมันสำคัญมากอย่างที่เราทราบนะครับว่าทะลักตามแนวชายแดนเข้ามาแล้วผ่านบ้านเราบางทีมันแวะไง
อืม ครับ
ไปหลกหล่นอยู่ไหนก็ไม่รู้เด็กและเยาวชนก็ได้รับความเสี่ยงจากเรื่องนี้เข้าไป
ครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับไทยและก็สหรัฐอเมริกาบูรณาการความร่วมมือปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีย้ำนโยบายของรัฐบาลในการเร่งรัดดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้เห็นผลในรูปธรรมนะครับภายใน 90 วัน ขณะที่เอกอัครราชทูตสหรัฐก็แสดงความชื่นชมนายกรัฐมนตรีที่จริงใจกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในภูมิภาคครับ เมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายโรเบิร์ต เอฟ โกเดกเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยก็นำคณะผู้บริหารหน่วยงานด้านการปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐเข้าหารือความร่วมมือเพื่อต่อต้านยาเสพติดร่วมกับนายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีครับ โดยรัฐบาลไทยมีนโยบายให้ความสำคัญกับสำนักงานปปส.ปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันปราบปรามพร้อมบูรณาการความร่วมมือกับหลายภาคส่วนให้เห็นผลเป็นรูปธรรมใน 90 วัน ซึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ถือว่าครบ 60 วันนะของปฏิบัติการและประสงค์แสวงหาความร่วมมือในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนกับสหรัฐเพิ่มเติมด้วย ทางด้านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาก็ชื่นชมนายกรัฐมนตรีถึงบทบาทนำของไทยในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในภูมิภาคยินดีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของสหรัฐและกระชับความร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติดกับรัฐบาลทั้งการสนับสนุนด้านงบประมาณเครื่องมือในการตรวจจับและป้องกันรวมถึงการอบรมบุคลากรให้กับประเทศไทยด้วย ทั้งสองฝ่ายก็ยินดีนะครับที่ไทยและสหรัฐพร้อมร่วมมืออย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดระหว่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.ของเราและสำนักงานปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐอเมริกาหวังว่าทั้งสองประเทศนั้นจะร่วมมือกันป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างใกล้ชิดร่วมกันต่อไปครับ ในโอกาสนี้สหรัฐยืนยันว่าสนับสนุนความร่วมมือกับไทยรวมทั้งอาจพิจารณาแสวงหาความร่วมมือกับหลากหลายหน่วยงานรวมถึงกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นเพื่อร่วมกันหาวิธีการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ